เพื่อนๆครับเพื่อนๆรู้สึกยังไงกับกระแสของการเทรดคริปโตเคอเรนซีในช่วงนี้บ้างฮะหลายๆคนนะฮะคือมันมีทั้งได้กำไรแล้วก็ขาดทุนแล้วเรารู้สึกยังไงฮะคืออยากเทรดบ้างใช่ไหมแต่มันติดอยู่เรื่องหนึ่งเลยฮะเราไม่ได้มีความรู้เว้ยเราไม่ได้มีความรู้เรื่องคริปโตอะไรเลยแต่ว่าเราอยากเทรดอะถ้าเราลองเทรดดูเนี่ยเราจะได้กำไรหรือว่าเราจะขาดทุนไหมคลิปนี้นะครับผมจะมาเป็นเหมือนตัวแทนเพื่อนๆทุกคนเลยในการเทรดคริปโตนะฮะจะมาเทรดให้ดูเลยนะครับผมว่าถ้าผมเทรดคริปโตใน1ชั่วโมงเนี่ยผมจะได้กำไรหรือผมจะขาดทุนนะครับโดยที่ผมเนี่ยไม่ได้มีความรู้เลยแหละก็เรามาดูกันนะครับผมว่าคลิปนี้เนี่ยที่ผมทำมาเนี่ยนะฮะมันจะกลายเป็นคลิปที่เป็นบอกโอกาส หรือว่ามันจะเป็นคลิปอุทาหรณ์นะแต่ก่อนอื่นนะครับผมขออนุญาตไปเติมเงินเข้าแอปก่อนนะครับผมไป ตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะฮะในการที่เราจะเข้าไปเทรดกันนะครับและแอปที่เราจะมาทำการเทรดในวันนี้นะครับผมก็อย่างนี้เลยครับใส่เสื้อสีเขียวแบบนี้นะครับผมจะเป็นแอปไหนไปไม่ได้นะครับนอกจากกสิกรไทยทุยจะบ้าอะไรไงเป็นแอป Bitkub นะครับผมโอเคเดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยเราก็เข้ามาในแอปกันก่อนเลยนะ โอเคตอนนี้เราก็เข้ามาในแอปกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก่อนอื่นเนี่ยที่เราจะเทรดได้นะครับผมเราต้องไปยืนยันตัวตนกันก่อนนะในแอปนี้ซึ่งวิธีการยืนยันตัวตนเนี่ยสามารถไปดูจากช่องอื่นได้ส่วนคลิปนี้นะครับผมเราก็จะมาทำการเทรดอย่างเดียวนะฮะแล้วตอนนี้เงินที่ผมฝากไว้ในแอปเนี่ยก็มีอยู่ทั้งหมด 1,000 บาท 1,000 บาทไทยเลยเราจะใช้เวลาการเทรดนะครับผม1ชั่วโมงเต็มๆเรามาดูกันว่าไอ้ 1,000 ที่เราลงไปในการซื้อเหรียญเนี่ยมันจะเกิดกำไรหรือว่ามันจะขาดทุนนะครับ เหรียญที่ผมจะซื้อในวันนี้เนี่ยผมก็เป็นเหรียญที่ค่อนข้างจะมาแรงนั่นก็คือเหรียญดอทนะครับผมนี่ครับเหรียญมันก็มีแบบเยอะแยะไปหมดเลยนะส่วนเหรียญที่เราแบบรู้จักแล้วก็คุ้นเคยกันดีเนี่ยก็คือบิตคอยน์นั่นเองแต่คลิปนี้ผมไม่ได้มาทำการเทรดบิตคอยน์นะฮะผมมาเทรดเหรียญนี้ครับเหรียญดอทตอนนี้เนี่ยราคาเหรียญนะครับอยู่ที่ 12.9999 โอเคตอนนี้เราก็เข้ามาในหน้าต่างของการซื้อเหรียญแล้วนี่ครับที่ซื้อง่ายมากครับผมกดคำว่าซื้อเลยแล้วก็มากดคำว่า Market นะครับ Market ตรงนี้เลยนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใส่จำนวนเงินที่เราจะต้องการจะซื้อเข้าไปนะครับอันนี้ผมใส่แม่ง1,000เลยหรือแม่ง1,000เนี่ยแหละนะครับกดโอเคนะครับยืนยันออเดอร์นะฮะโอเคการซื้อสำเร็จนะครับเสร็จสิ้นนะครับโอ้โหมันง่ายขนาดนี้เลยเหรอ ไหนเรามาดูกันซิว่าถ้าเราซื้อแล้วเนี่ยเหรียญมันจะไปอยู่ตรงไหนนะครับโอ้โห ทุกคน คือตะกี้ผมเพิ่งซื้อเหรียญเจ้าเหรียญหมาไปใช่ไหมเหรียญดอทคอย นะครับเพิ่งซื้อไปนะครับตอนนี้เนี่ยเหรียญมันมีมูลค่าเพิ่มขึ้นนะฮะตอนแรกเนี่ยผมซื้อไปประมาณ 1,000 นะครับผมตอนนี้เนี่ยเหรียญมันราคาขึ้นมานะครับผมก็ 1,002 บาทนะครับผมเพราะว่าเหรียญมันขึ้นไงนี่นะครับตอนที่ผมซื้อไปตอนนั้นผมน่าจะซื้อประมาณ 12.96 ใช่ไหมตอนนี้มันขึ้นมาเป็น 13 แล้วครับทุกคนโอ้โหอันนี้ก็คือเราเพิ่งซื้อนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่า1ชั่วโมงเนี้ยนะครับเหรียญหมาเนี่ยเขาจะทำเงินให้เราได้สักกี่บาทนะครับโอ้โหตอนนี้เนี่ยขึ้นมาเป็น 13.09 แล้วนะฮะตอนนี้ก็เป็นเวลา 1 ทุ่ม 51 นาทีนะครับผมเดี๋ยวก็เรามาดูกันตอน2ทุ่ม3ทุ่มเนาะว่าผ่านไป1ชั่วโมงแล้วเนี่ยผมจะได้กำไรหรือว่าผมจะขาดทุนนะครับ
รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธออ หนใด เธอจะมาเมื่อไร
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เวลานะครับ 2 ทุ่ม 27 นาทีนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเหรียญ Dogecoin ที่เราลงไปนะครับผมเราจะได้กำไรหรือว่าเราจะขาดทุนกี่บาทนะครับตอนนี้ก็ผ่านครึ่งทางแล้วนะโอเคครับตามนี้เลยนะฮะอย่างที่เห็นนะครับ <laughs> ก็ได้กำไรมา 1 บาทนะฮะโอ้ยรอไปตั้งนานคือเพื่อนๆผมลืมบอกมีเว็บหนึ่งนะครับประมาณช่วง2ทุ่มกว่าๆนี่แหละ2ทุ่มหน่อยๆนี่แหละคือมันขึ้นเว้ยแล้วผมได้กำไรนะครับก็ได้กำไรมา14 บาทนะครับตอนนั้นนะฮะตอนนี้ก็ <laughs> มันลงไปแล้วอ่ะคือมันลงมาจาก14อ่ะจริงๆผมอยากจะขายตอนเมื่อกี้เลยนะฮะแต่ว่าอดใจเอานะว่ามันต้อง1ชั่วโมงนะครับก็โอ้โหตกลงมานะฮะจาก14 บาทมาเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเรื่องอารมณ์กันก่อนนะครับความรู้สึกกันก่อนว่าที่เราเอาเงินของเรามาลงเนี่ยก็มันก็แบบมันเสี่ยงนะมันเสี่ยงมากเลยรู้สึกว่ามันแบบเวลามันขึ้นก็รู้สึกดีใจนะเอ้ยแค่เราได้กำไรเราแบบไม่ต้องทำอะไรเว้ยอยู่เฉยๆเราก็ได้เงินเว้ยแต่คราวเนี้ยมันเข้าไปอยู่ที่ขาลงครับพอมันลงไปแล้วรู้สึกว่าเอ้ยทำไมเสียดายเงินจังวะ <laughs> คือมันเป็นอารมณ์นั้นเลยนะฮะก็แนะนำนะครับว่าถ้าเกิดใครจะเอาเงินมาเทรดบิตคอยน์นะครับผมหรือเทรดเหรียญอะไรก็แล้วแต่ในตระกูลคริปโตเคอเรนซีเนี่ยก็แนะนำนะครับผมว่าต้องเป็นเงินเย็นนะอย่าเอาเงินที่แบบเราต้องจำเป็นต้องใช้อะเอามาเทรดอย่าเอามาทำแบบนี้นะครับผมว่าควรที่จะมีเรื่องของความรู้ด้วยนะครับในการที่เราจะมาเทรดนะครับถ้าเราไม่มีความรู้แล้วเราเอาเงินที่แบบไม่ใช่เงินเย็นอะเงินที่แบบพร้อมจะเสียไม่ได้เอาเงินส่วนตรงนั้นมาเล่นจริงๆมันไม่ต่างอะไรจากการที่เราเล่นพนันเลยนะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยผมก็เป็นเงินเย็นของผมเนาะเป็นส่วนของเงินเก็บของผมเนาะผมเสียตรงนี้ไปเนี่ยผมก็ไม่ได้กระทบกระเทือนอะไรแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับได้คือได้เสียก็คือเสียนะครับเราทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วเราทำได้อย่างเดียวแค่รอให้ครบ1ชั่วโมงนะฮะตอนนี้ก็ 2 ทุ่มครึ่งแล้วนะครับเหลืออีกครึ่งชั่วโมงนะครับผมเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมลอง refresh อีกรอบนึงก่อนนะครับผม <laughs> เหรียญมันจะขึ้นไหมหรือว่ามันจะโอ้โห ขาดทุนน่ะไปแล้วนะครับเหลือ995 บาทแล้วนะฮะ คือ 1,000 บาทผมหายไปแล้วนะครับ5 บาทจะเป็นโอกาสหรืออุทาหรณ์เรามาดูกันอีกครึ่งชั่วโมงถัดไป โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เวลานะครับ 2 ทุ่ม 52 นาทีแล้วนะฮะตอนนี้เหลืออีก8นาทีนะก็จะทำการถอนนะครับผมไม่ว่ามันจะขาดทุนหรือมันจะกำไรก็ช่างนะฮะผมก็จะทำการถอนมาดูกันเดี๋ยวผมจะกด refresh เลยนะครับ ยังขาดทุนอยู่5 บาทไม่เป็นไรนะฮะรู้สึกว่าไม่เหมือนกับว่าเราซื้อประสบการณ์นะฮะทุกคนก็ขาดทุนไป5 บาทไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าถ้า3 ทุ่มแล้วเนี่ยเราจะได้กำไรหรือว่าขาดทุนนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยนะเวลานี้นะครับ 2 ทุ่ม 54 นาทีนะครับผมขาดทุนอยู่5 บาทอย่างน้อยเอา เอาขอแล้วกันนะครับ อย่างน้อยๆ คืนทุนก็ยังดีนะครับ 1,000 บาทถ้วนเลย ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากเล่นนะครับผมแนะนำนะฮะศึกษาก่อนทิศทางมันจะเป็นยังไงอะไรยังไง เราจะเทรดเนี่ยเราจะเทรดในช่วงเวลาในจังหวะไหนที่เราจะได้ผลกำไรเนี่ยมากที่สุดนะครับ ผมย้ำนะครับว่าไปศึกษาก่อนนะฮะถ้าศึกษาแล้วอยากจะลองมาลงทุนดูกับ Bitkub ดูนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับตอนนี้เนี่ยเหลือเวลาอีก 3 นาทีนะฮะก็ สองทุ่ม 57 แล้ว <laughs> ยังไม่มีเลยยังขาดทุนอยู่ 5 บาทอยู่เลยอะผมเสียดายนะตะกี้คือแบบได้กำไรมาแล้ว14 บาทเว้ยก็จะแบบถ่ายแม่งปิดคลิปไปเลย แต่ว่ามันไม่ได้ไงกษัตริย์ตัดแล้วไม่คืนคำไงถ้าถอนตอนนั้นเนี่ยอย่างน้อยก็จะมีแบบเงินไปซื้อน้ำที่เซเว่นอะนะครับสักขวดหนึ่งก็ยังดี คือเจ้าเหรียญ Dogecoin เนี่ยคือเขามีการแบบสวิงอะค่อนข้างมากนะฮะคือมีความขึ้นลงขึ้นลงอย่างเงี้ยคือสูงกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะฮะถ้าใครที่แบบรับความเสี่ยงได้กับการฟัดเหวี่ยงของคลื่นแบบนี้นะครับก็ลองซื้อเหรียญ Dogecoin ดูนะครับโอเคตอนนี้3ทุ่มแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่า3ทุ่มแล้วเราจะได้กำไรหรือว่าขาดทุนเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะฮะ
ได้กำไรหรือว่าขาดทุน
ผมขาดทุนขาดทุนขาดทุน ขาดทุนไป 6 บาทนะครับจากการลงทุนไป1,000ก็เป็นการซื้อค่าประสบการณ์ไปเนาะย้ำเตือนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมถ้าใครจะเข้ามาเล่นในตลาดของคริปโตนะครับผมก็แนะนำเลยเอาเงินเย็นนะครับเงินที่คุณพร้อมจะเสียพร้อมจะทลายลงไปเนี่ยเอาเงินส่วนของตรงนั้นมาเล่นนะครับเงินที่ถึงจะเสียไปก็ไม่ได้กระทบอะไรกับเรานะฮะเอาเงินตรงนั้นมาเล่นจะดีกว่านะครับแล้วก็ย้ำอีกข้อนึงเลยนะครับผมว่าถ้าจะเล่นต้องศึกษาก่อนนะครับเพราะการลงทุนตรงนี้มีความเสี่ยงนะครับควรศึกษาก่อนที่จะมาลงทุนนะแล้วย้ำอีกรอบในย้ำย้ำย้ำถ้าไม่มีความรู้แล้วมาเล่นเนี่ยก็ไม่ต่างอะไรจากการเล่นการพนันเลยและคลิปนี้ก็ทำมาเป็นเหมือนอุทาหรณ์นะฮะให้เพื่อนๆนะครับตัดสินใจดูว่าจะเข้ามาเล่นตลาดบิตคอยน์เนี่ยมันจะต้องเจออะไรแบบนี้นะแล้วก็เราจะควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ไหมเราจะรู้สึกยังไงเวลากราฟมันลงหรือเวลากราฟมันขึ้นนี่ก็เป็นคลิปตัวอย่างเนาะเอาไว้ให้เพื่อนๆเนี่ยประกอบในการตัดสินใจว่าเราจะเข้ามาในตลาดนี้เนี่ยเราจะทำยังไงสุดท้ายแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากนะกดไลค์นะครับแล้วก็ Subscribe ให้กับช่อง MarkLAB ด้วยนะครับเพราะมันจะเป็นกำลังใจมากๆให้กับ Mark นะครับหนุ่มในการทำคลิปต่อๆไปนะฮะแล้ววันหนึ่งเราจะขอบคุณตัวเองที่ยอมเหนื่อยในวันนี้นะครับผมวันนี้ผมลาไปแล้วครับบ๊ายบาย